สวัสดีจ้าพบกับพี่ใหม่นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะพาไปรับของฟรีกันอีกแล้วนะคะ ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะเราก็จะพาไปรับของใน map Tommy Play นะคะนี่ ไปกันเลยอ่ะพอเราเข้าเกมมานะคะ เราก็จะได้รับอ่าหูฟังโดนัทนะคะนี่กด confirm และของที่เราจะพาไปรับนะคะ ก็อยู่ใน chapter สองนะคะ กดเลย แบบนี้ก็จะเป็น map คล้ายๆพวก parkour ใช่ไหมเออ แล้วก็พี่อ่านมามันเหมือนว่ามีขี่จักรยานได้ด้วยอะไรเงี้ย คือต้องบอกว่าแบบนี้พี่เพิ่งเคยเข้ามาครั้งแรกนะคะ ของที่จะพาไปรับนะคะ นี่มาตรงนี้ก่อน นี่ ตรงนี้เป็นจุดเกิดแล้วใช่ไหมคะ เราก็ขึ้นมาตรงแท่นสีฟ้าๆนะคะ แล้วก็มองไป นู่น ตรงที่เป็นก้อนเมฆนะคะ คือจุดตรงไหนที่เราจะไปไปเลย เฮ้ยตก นี่นะคะ นี่ขึ้นมาแล้ว นี่เรามาตรงนี้ ตรงนี้มันจะลอยได้ทุกคน นี่ เชือก ปุ่ม Q นี่ปุ่มอ่าไอคอนใช่ไหมเนี่ย <laughs> อะไร ปุ่ม Q นี่ปุ่มอะไรเอ่ย ไม่เคยเล่นแบบนี้นะ เดี๋ยวต้องมาเล่นดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง นี่นะคะทุกคน ของที่จะพามารับ นี่อันนี้นั่นเองนะคะ เป็น item ที่เอ่อเข้ามาใหม่อะทุกคน item ที่เพิ่ง spoil ไปเองนะคะ รับเลยปึ้ง และตอนที่พี่เล่นนะคะ เกมก็เพิ่งอัปเดตไปเพียงหกนาทีเองนะคะ ก็อ่านี่ไง เจอแล้วนะคะ ไอ้ลูกไก่กับลูกช็อกโกแลตนะคะ แต่ต้องซื้อด้วย Robux นะคะอ่ะแล้วก็มี item นี้อ่าเป็นชุดนะคะ เป็นเสื้อกับกระเป๋าคาดเอวกางเกงด้วย มีหลายอย่างเลยนะคะ บางอย่างก็จะใช้โทเค็นในเกมซื้อนะคะ บางอย่างก็จะใช้ Robux นะคะ ส่วนไอแฮมเบอร์เกอร์ไม่เห็นนะคะ และของที่ได้มาเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีอ่า ที เจ Donut Headphone นะคะ แล้วก็ ที เจ ที เจ Pie from Hand อะไรเนี่ยนะคะ ไอโดนัทเนี่ยมานานแล้วแต่ว่าพี่ไม่ได้เล่นนะคะ ก็เลยเพิ่งได้รับนะคะ ส่วนถุงมือนะคะมันเป็นกระเป๋านะคะ เดี๋ยวลองใส่ดูนะคะ อ่า ตอนนี้เนี่ยเข้าเกมมาแล้วนะคะ ทุกคนอันนี้เป็นกระเป๋านะ เป็นรูปมือสีสันสดใสมากนะคะ นี่แล้วก็พี่ก็ใส่หูฟังโดนัทมานะคะ มีต้องเปลี่ยนชุดเปลี่ยนทรงผมนะคะ ไม่งั้นมองมือไม่เห็นนะคะเป็นไงทุกคน ถ้าใครอยากได้กระเป๋าแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า